โยนภาษาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า VEILED Expert นะท่านผู้ชมนะเออไปเล่นกันได้นะครับเออเกมนี้นะครับเป็นเกมว่าแนว FPS นะ Shooting นะครับสนุกเล่นฟรีด้วยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยวู้ฮู้โคตรึงโคตรึง
Training simulator loaded.
เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ tutorial กันก่อนเลยนะท่านผู้ชม
Congratulations on signing a contract with V X Agent.
นะโอ้โหภาพแม่งสวยจัดเลยว่ะ พี่ชาย
You're in a training simulator,
ภาพแม่งสวยจริงสวยจัด
specially designed for new agents.
ประหยัดบอกเลยเนี่ยอย่างงี้แป๊บ นึงคนดูผมปรับ
Your basic training as a V X agent begins now.
โหมดเอฟ พี เอส ก่อนเลย โอ้โห เว้ย
Just read and follow my tips.
ภาพแม่งสวยจริงว่ะ มามามา
Being an agent involves a lot of running, as well as climbing over obstacles and scaling walls.
โอเค มันกำลังสอนเราเล่นนะครับท่านผู้ชมนะเดินซ้ายเดินขวานะครับ มาตรงจุดตรงนี้
Now, head over to the marked target area.
easy กระโดดใช่ไหม space bar โอเค ไม่มีปัญหาครับพี่ชาย nice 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 ว้าว
The last part of movement training is the zip line.
อันนี้เราเล่นเจ้า ตัวแจ็คนะท่านผู้ชมนะ อืมแต่แต่งตัวเหมือนจอห์นวิกเลยว่ะ
While it's disciplinary, lets you move fast.
ก็มาดิ ครับพี่
Now, give it a try.
โอเค มันให้ไปตรงไหน อ๋อ โอเค space bar กระโดดตรงนี้นะครับ กด F นะครับโหลด zipline โอ้โหตรึงเปรี้ยตึงจัดเลยนะพี่ โคตรึงเลยพี่ พี่โคแม่งโคตรึงโคตรเปรี้ยไหนไปตรงไหนตรงนี้เหรอโอเค โอเคเย้ come on boy
You're doing well so far. Let's progress from movement then.
โอเค มันให้ไปตรง ไหนต่อ
You'll need to get your gun in the field though.
มันกำลังสอนเราเล่นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ไหนมันบอกให้ไปตรงไหนล่ะ อ๋อ B โอเค อ๋อเป็นการ buy ปืนนะครับคนดูนะ เอ้ยมีการซื้อปืนคุณนึกว่าลินบอลแลนเอา เอ เค หน่อยไหมล่ะ โอเค เอ เค หน่อยละกัน B เอ็ม พี ห้า อ๋อมันให้กูมันให้มันให้พี่ซื้อ เอ็ม พี ห้า นะครับลองๆนะตัวทีตัวที
Now, let's talk about tactical items.
เออกดคลิกขวาลิงโอเค ไม่มีปัญหาครับจะสอบกับเบ้า
You'll need to buy a scan grenade.
โอเค
You can throw it to scan,
กด B นะครับเพื่อซื้อ ของนะ
even through walls.
ซื้อ grenade นะครับ
All right,
scan grenade
let's move on to the next
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
part.
กดเลขสี่นะเลขสี่เพื่อใช้แน่นอนเลย อ๋อกด B นะครับให้เราซื้ออะไร อ๋ออ้าวเมื่อกี้นี้ตัวไหนนะอ่าแคน บี เอ็กซ์ เหรอ อ๋อนี่ไงแคน
Item upgrades are essential in a battle.
เลขแปดคืออะไร
You can upgrade weapon attachments as well.
อ๋อเป็นโยนโดรนเหรอวะอัปเกรดโอเคกด B นี่อัปเกรดตรงข้างล่างนะครับเห็นไหมอ๋ออัปเกรดเลเวล
Tactics level one.
นี่นี่เลเวลตรงนี้โอเคกด B B คลิกคลิกซ้ายกับคลิกขวาเหรอ เดี๋ยว
Tactics level two.
อ๋อกดคลิก
Now that you're armed, it's time for some action.
คลิกขวาเพื่อแบบว่า up level ได้ไกลขึ้นอ่ะเข้าใจแล้ว มัน up level แบบแบบไวขึ้น พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ที่กดโฮลิง ว้าว โหตรึงโหตรึง กด C นั่งนะคนดูนะ เหมือนเล่น พับ จี เลยว่ะเฮ้ย เอาวะเอาวะ โหตรึง อ๋อกด V V เพื่อ
All right,
อื ม takedown โอ
let's move on to the next part.
เค โหตรึงโหตรึง กดอ่า shift นะครับเพื่อ roll นะท่านผู้ชมนะเออ โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ
Impressive. You're a natural at this.
โอเค
Now, throw the scan grenade at the marked area to search for enemies.
อืม scan grenade scan grenade เอ่อกดเลขสี่ เฮ้ยเราไม่ได้ซื้อมานี่หว่า แป๊บนึงขอใช้ grenade ซื้อซื้อ grenade มาโอเคกดเลขสี่นะครับท่านผู้ชมนะแล้วมากดคลิกขวา
If you're ready, blow up that gas tank and open a path to move on and kill the enemy.
อ๋อ G คือ อะไรอ๋อ G ก็กดปาได้เหมือนกัน กดเลขแปดแล้วคลิกขวาคลิกซ้ายสแกน เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้นี้ผมว่าผมซื้อควรซื้อแคนมาโอเคกดเลขแปด ไป โอ้ โคตรโหด กด E เป็นทิวนะครับทิวอ๋อทิวซ้ายทิวขวาโอเค เอาว่ะ นี่นี่เป็นไงล่ะ เออตรึงเออตรึง คิว เอ ไอ
Good job.
เอาว่ะเอา ว่ะ
You took out all the enemies. Next is how to revive teammates and restore health during a mission.
เขายึดจุดโอเคสวยพี่
A knockdown teammate can get right back into action on revive.
โอ้ไม่ ยากไม่ยากคนดูนี่ผม เล่น tutorial ให้ดูก่อนนะ ไหนให้ทำอะไร
You can use bandages to restore some of your lost health during battle.
กด F
First, revive a teammate.
อ๋อมาโฮอันนี้เป็นการช่วยเพื่อนนะครับกด F เพื่อ ช่วยเพื่อนนะอย่างนี้
Then loot a bandage from the enemy and use it.
ตัวตรึง loot item อ๋อ loot item ต้องมาที่ศพ อ่า very nice อันนี้เลื่อนรถกดเลขห้านะครับเพื่อ ใช้ bandage นะ
A good agent knows when to use their signature action. Try your signature action now.
โอเค เลื่อนเมาส์ขึ้นเมาส์ลงอ๋อเป็นการเปลี่ยนอาวุธนะฮะท่านผู้ชมนะ เอฟ หนึ่ง นะ ครับ
Now we get into the meat of the matter. Planting the seed.
อื ม
There should be a seed nearby. Find it and pick it up.
อ๋อเป็นการ ซื้อของนะซื้อ skill มาเสริมมานี่หว่า
The seed has been dropped. Retrieve it now.
อันนี้ยูท
The seed is configured to detonate only in the designated area.
อ๋อวาง ระเบิดตรงนี้นะครับ
Plant the seed on the marked spot and take care of the practice targets. The seed has been planted.
ไป
Secure the area.
เอาว่ะเอาว่ะ วู้ ตัวตรึง โอ้กดเลขแปดเลขแปดแล้วก็นั่นใช้คืออะไรวะคนดู
One juggernaut in the
อ๋อ แปลงร่างเหรอโคตรโหด
Tracking assistance will be over soon.
โอเครีบออกไปจากจุดนี้ครับคนดูนะ เรียบคืออะไรอะ แดช อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นคนดู เฮ้ยเหลือสี่วิ ไปแล้วเพื่อนเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆเกิดตรึง
This concludes your basic Now, get ready for the real mission.
อืม real mission โอเค round one เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นการสอนเล่นนะครับขั้นเบื้องต้นนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วคนดูมา mission start นี่ matching เลย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผม play match อ๋อออ match เลยไหมโอ้มันมีหลายมี bomb แบบเล่น bomb เล่นแบบ ห้า วี ห้า deathmatch ด้วยนะท่านผู้ชมนะอืม โอเคให้ผมเอาแบบอันนี้ดีกว่า ห้า วี ห้า ดีกว่าคนดูนะไปสตาร์ทครับเกิดตรึงเกิดตรึง เฮ้ยมาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดูโคตรึงโคตรึงโคตรึงทีม deathmatch นะ โอ้กว่าจะค้นหาแมตช์ได้นะคนมันยังเล่นไม่เยอะนะครับผมอยากให้แบบทุกๆคนมามาเล่นกันหน่อยนะเกมนี้ก็สนุกดีนะเออ แต่คนมันยังเล่นไม่เยอะว่ะกว่าจะได้เล่นนี่โคตรนานอ่ะโอเคมาซื้อปืนก่อนนะครับโอ้มาเล่น Valorant เลยว่ะ โอเคมีซื้อกงซื้อเกาะไหมนี่ ไป <laughs> เอาว่ะว่าทีม death ว่ะคนดู มาเล่น Valorant จริงๆนะนี่ผมว่านี่ ผมแม่งเป็นจอห์นวิกกันหมดเลยแต่ละคนดูดิ ว้าว ไปไป เอาว่ะ เออ ดูก่อนนะครับ หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหโคตรตรึงโคตรตรึง เฮ้ยผมปรับเมาส์เร็วไปว่ะคนดูเอาเมาส์ช้าๆหน่อยละกัน เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคนดู สวยสวยเพื่อน กดยากดเลขแปดใช่ไหมคนดู รู้สึกว่าผมจะเห็นคนอยู่แถวนี้อีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซุ่มไปซุ่ม เอาดิเอาดิ
We're getting ahead. Let's keep it this way.
เฮ้ยเฮ้ย สวยสวย สวยสวยสวยอย่าให้อย่าให้อย่าให้เพื่อนมันชุบคนดู ใช้ยานะครับเลขห้านะผมอยากปรับปุ่มใหม่ว่ะ โอ้มันแหลมโพด ลบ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  เอาวาวาคนดู
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
แตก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  สวยสวยสวย สวยสวยโคตรตึงโคตรตึง นี่เป็นไงล่ะ takedown <laughs> โคตรโหดโคตรโหดเฮ้ยหลบก่อนครับ เออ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  อ๋อกด F เพื่อรีรีไอ รีวอลตัวเองได้นะครับ โอ้โหเว้ย เอาว่าเอาว่าเอาว่า ใช้ยาก่อนคนดู เออเออเออ ไอ้เหี้ย แต่กูมึงยิงกูตายซะเออ แม่มันอยู่นะคนเดียวผมซื้อปืนใหม่ก่อน โอ้นี่มาแล้ว อี อาร์ นี่สกาอาร์โอเคเอาเอา เอ เค ไหม โอเค respawn เลยฮะท่านผู้ชมนะ มาว่ามาว่ารอบนี้ เปลี่ยนปืนได้แล้วเรามีปืนดีแล้วนะคนดูนะรอบนี้โอ้ทีมเราแม่งยิงห้าสิบอะแต้มห้าสิบ สวย สวยผมซ้ำเลยนะคนดูผมยิงเนี่ยคือผมซ้ำเลย สวยสวย หัวหน่อยเข้าหัวหน่อยสวย อืมอืมเอาดิ ดึงเพื่อนหน่อย สวยสวยสวยโอ้กระสุนหมดว่ะคนดู ช่วยช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อน เอ้ย โอ้โห อ่ากูร่วง เราต้องซื้อกระสุนมาเยอะๆหน่อยนี่ว่าผมว่านะคนดูกระสุนไม่ค่อยพอนะเนี่ยโอ้สไน เอส วี ดี โอเคแหลมเลย แหลมเปรี้ยเลยอะไรอ๋อมีซื้อกระสุนได้ไหมเนี่ยซื้อไม่ได้วะโอเคโอเคไม่เป็นไร ลงเลยฮะคนดูปืนสองมาแล้วสไนหืม เอส วี ดี ครับไป let's go โอ้ทีมเรายิงโหดอยู่นะมันให้ได้ร้อยยี่สิบสกอร์หรือว่าจบเวลาก่อนนะครับคนดูนะ โอเคสวย สวย ล่วงล่วง ต้องซ้ำนี่ต้องมีคนซ้ำมันนี่คนดู ไม่มีคนซ้ำอ่ะมัน มัน <laughs> ต้องมีคนซ้ำหน่อยนะ โอเคไป อือหือ สวยตาย เอส วี ดี ผมโคตรโหดอ่ะคนดูตอนนี้ ฝั่งนู้นไหม ต้องยิงต้องต้องต้องคอยซ้ำพวกมันหน่อยนะคนดูนะ ต้องซ้ำให้เพื่อนนะครับโกตรึงโกตรึง กระโดดลบมุมนี้หน่อยดิ อ้าวไม่เกิดแล้วเหรอวะ โอ้โห ล่วง แม่งจูโคตรดีอ่ะ โอ้ สุนจะหมดแล้วนี่คนดู สวย โคตรตึงโคตรตึงโอ้โหแม่งโหดจัดเลยคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Violet นะท่านผู้ชมนะ VEILED Expert นะท่านผู้ชมนะไม่รู้ผมอ่านถูกไหมหรืออาจจะอาจจะ อาจจะอ่านว่า Y เฉยๆนะครับ Y Violet นะฮะท่านผู้ชมนะเออก็ไปโหลดกันมาได้นะครับอันนี้เป็นเกมเล่นฟรีนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้ คลิปเนาะ
You should try a tougher job next time.
สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับการต้องการทำให้เติมเกมดีมันจะเป็น
Well done.
อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal ว่าสอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วเพียงสามแสนคนโดยเฉพาะตัวเกม Apex Racing นะท่านผู้ชมนะ Apex Racing เนี่ยได้โบนัสการเติมนะครับทุกครั้งเลยนะท่านผู้ชมนะเออได้โบนัสการเติมด้วยนะครับลองไปแบบว่าเติมกันดูได้นะครับเติมทุกครั้งนี้ได้โบนัสเพิ่มขึ้นทุกครั้งเลยคุ้มกว่าที่เคยนะฮะท่านผู้ชมนะอ่าลองไปเติมกันดูนะครับแล้วก็มีเกมอื่นอย่างเช่นเจ้าตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอนนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเติมกับเว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะเกมอื่นก็มีให้เติมอย่างเช่นในส่วนของตัวเกม Roblox ด้วยมี Roblox Gift Card ให้เลือกเติมด้วยนะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปครับสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โค้ช Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว